สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาสอนการทักทายเด้อค่ะ การทักทายภาษาจีนเว้าว่า 问号 问号 ค่ะ การทักทายแต่ละช่วงเวลาเนาะ สวัสดีตอนเช้า เว้าว่า 早上好 早上好 หรือว่า 早安 早安 สวัสดีตอนเที่ยง เว้าว่า 午安 午安 สวัสดีตอนบ่าย 下午好 下午好 สวัสดีตอนเย็น 晚上好 晚上好 หรือ 晚安 晚安 นะคะ ก็เป็นการทักทายแต่ละช่วงเวลาในภาษาจีน หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแอมป์ชาแนลครูจีนค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢。